สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับแฟนบอลเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารที่น่าสนใจ หากอยากสนุกตื่นเต้น เร้าใจ สามารถแอดไลน์ได้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ
5 สิ่งที่มาดามแป้งแสดงให้เห็นเพื่อผลงานที่ยอดเยี่ยมของทีมชาติไทย นับตั้งแต่วันที่ 23 สิงหาคม 2564 ที่มีการแต่งตั้งมาดามแป้งนวลพรรณ ล่ำซำ CEO ของบริษัทเมืองไทยประกันภัย และประธานสโมสรการท่าเรือ FC ขึ้นรับตำแหน่งผู้จัดการทีมชาติไทย ชุดอายุไม่เกิน 23 ปีและทีมชุดใหญ่ ทัพช้างศึกทั้งชุดเล็กและชุดใหญ่ ต่างก็ประสบความสำเร็จตามเป้าหมายที่วางไว้ได้ทั้ง2ชุด ไม่ว่าจะเป็นการผ่านเข้าสู่รอบสุดท้ายของศึกฟุตบอล U23 ชิงแชมป์เอเชีย 2022 ที่ประเทศอุซเบกิสถานของทีมชาติไทย รุ่นอายุไม่เกิน 23 ปี ล่าสุดกับการคว้าแชมป์อาเซียนคัพสมัยที่ 6 ในประวัติศาสตร์ของทีมชาติไทยชุดใหญ่ มาหมาดๆแบบสมหวังแฟนบอลชาวไทยอย่างยิ่ง การเข้ามาดูแลทีมชาติของมาดามแป้งเป็นส่วนสำคัญที่ทำให้ทัพทีมชาติไทยทั้งสองรุ่นประสบกับความสำเร็จ และทำได้ตามเป้าหมายที่วางไว้ เราจะขอพาทุกท่านไปพบกับ 5 สิ่งที่มาดามแป้งแสดงให้เห็นจาก 2 ทัวร์นาเมนต์ที่ผ่านมา ก่อนที่ทีมชาติไทยจะประสบความสำเร็จทั้ง 2 รุ่น มีผู้จัดการทีมคนนอกดีกว่าไม่มี สิ่งแรกเลยที่นายหญิงของวงการฟุตบอลไทยแสดงให้เห็นก็คือ การมีผู้จัดการทีมคนนอกดีกว่าไม่มี เมื่อเปรียบเทียบผลงานในช่วงที่ทีมชาติไทยใช้ผู้จัดการทีมคนนอกไม่ใช่ผู้จัดการทีมทั่วไป ที่เป็นพนักงานฟูลไทม์ของสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย เพราะการทำงานภายใต้คนจำนวนมากไม่ต่ำกว่า 30-40 คน ในการแข่งขันกีฬาที่ต่างประเทศสำหรับทีมชาติไทย ก็ยังจำเป็นจะต้องมีผู้จัดการทีมที่ทำให้การทำงานต่างๆราบรื่น ลดความขัดแย้งผ่านไปได้ด้วยดี และแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้ทันเวลา เมื่อผู้จัดการทีมคนนอกในยุคนี้เป็นมาดามแป้งที่คร่ำหวอดกับวงการฟุตบอลไทยมาอย่างยาวนาน และเคยประสบความสำเร็จอย่างล้นหลามกับการทำฟุตบอลหญิงทีมชาติไทย ได้ไปฟุตบอลโลกหญิงมาแล้ว2สมัยติดต่อกันแล้วด้วย ยิ่งทำให้ภาพความสำเร็จมันชัดเจนขึ้นไปอีก นักเตะเบอร์ต้นๆจากมือประสาน10ทิศ ต้องยอมรับว่าทั้ง2ทัวร์นาเมนต์ที่ผ่านมา ทั้งศึก U23 ชิงแชมป์เอเชีย 2022 รอบคัดเลือกที่มองโกเลีย และฟุตบอล AFF Suzuki Cup ที่สิงคโปร์ ปัญหาใหญ่คือทั้ง2ทัวร์นาเมนต์นั้นไม่ใช่ทัวร์นาเมนต์ภายใต้ปฏิทิน FIFA Day ซึ่งการที่จะต้องเข้าแข่งขันในทัวร์นาเมนต์ที่ไม่ใช่ FIFA Day ก็ทำให้บ่อยครั้ง ทีมชาติไทยต้องประสบปัญหาการเรียกตัวนักเตะเบอร์ต้นๆของประเทศ เนื่องจากแต่ละคนก็มีสโมสรต้นสังกัดและต้องรับใช้สโมสร แต่เมื่อมีมาดามแป้งเข้ามาทำหน้าที่เป็นผู้ประสาน10ทิศกับทุกฝ่ายได้เป็นอย่างดี ไม่ว่าจะเป็นสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย สโมสรต่างๆ หรือสโมสรที่ต่างแดน ก็ทำให้การเรียกนักเตะทั้งสองชุดเป็นไปอย่างราบรื่นยิ่งขึ้น โดยเฉพาะชุดล่าสุด ทีมชาติไทยชุดใหญ่ที่ได้นักเตะจากเจลีกญี่ปุ่นพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ลีกเบลเยียมเข้ามาครบครัน ขาดไปเพียงนักเตะจากเคลีกเกาหลีใต้ที่ขอถอนตัวจากอาการบาดเจ็บ รวมถึงนักเตะในไทยลีกเองก็มาครบ หากไม่ติดปัญหาบาดเจ็บ ซึ่งทำให้มโนโพกิ้งได้ใช้งานนักเตะชุดที่ดีที่สุดอย่างครบครัน ก่อนสามารถนำแชมป์ซูซูกิคัพกลับประเทศไทยได้สำเร็จ ผู้นำที่ใส่ใจความรู้สึก ภาพการร่ำไห้ไปพร้อมกับนักเตะเพื่อให้กำลังใจฉัตรชัยบุตรพรหมผู้รักษาประตูมือหนึ่งของทีมชาติไทยชุดนี้ หลังจากได้รับบาดเจ็บหนักจากเกมที่เอาชนะเวียดนาม 2-0 ในรอบรองชนะเลิศนัดแรก และภาพการให้กำลังใจกวินธรรมสัจจานันท์ที่ต้องสูญเสียคุณพ่อไปในช่วงระหว่างทัวร์นาเมนต์ คือภาพที่แสดงให้เห็นอย่างชัดเจนว่า นอกเหนือจากการดูแลเรื่องฟุตบอลทั้งในสนามแข่งและสนามซ้อม มาดามแป้งยังใส่ใจนักเตะในเรื่องของสภาพจิตใจอีกด้วย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอาการบาดเจ็บที่พร้อมดูแลอย่างเต็มที่ โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายและสภาพจิตใจในเรื่องส่วนตัว นับเป็นภาวะการแสดงออกถึงความเป็นผู้นำที่ดีของนายใหญ่วัย 55 ปีรายนี้ ความสุขและสปิริตทีม ต้องยอมรับว่าการแข่งขันฟุตบอลนั้น นอกเหนือจากการแข่งขันกับทีมคู่แข่งแล้ว ยังมีเรื่องของการแข่งขันภายในทีมที่นักเตะแต่ละคนต่างต้องการเป็นตัวจริง ยิ่งทีมชาติไทยในชุดนี้มีนักเตะชั้นนำของประเทศมากมาย มาจากหลายหลากสโมสร และต่างอายุกัน ทำให้มีโอกาสที่จะเกิดความเคร่งเครียด บรรยากาศตึงเครียด บวกกับความกดดันที่ต้องแบกรับความคาดหวังของการเป็นแชมป์หรือต้องทำตามเป้าหมายผ่านเข้ารอบสุดท้ายให้ได้ ซึ่งในจุดนี้มาดามแป้งนวลพรรณล่ำซำก็ใช้ประสบการณ์ของตัวเธอที่เป็นผู้นำในองค์กรธุรกิจขนาดใหญ่ ซึ่งมีลูกน้องมากมายหลายร้อยหลายพันคน เข้ามาดูแลทีมที่มีขนาดใหญ่และมีนักเตะชั้นนำมากมาย ให้ทุกคนอยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุข เราได้เห็นภาพรอยยิ้มระหว่างฝึกซ้อมของนักเตะทุกคนอย่างเท่าเทียม เราได้เห็นนักเตะทุกคนที่อยู่ในชุดแชมป์ซูซูกิคัพได้ลงสนามทั้งหมด เราได้เห็นบรรยากาศการรับแชมป์ที่ทุกคนยิ้มแย้ม หรือรู้สึกเป็นส่วนหนึ่งของทีมจริงๆ เราได้เห็นการทำงานร่วมกันของเหล่าสตาฟโค้ชทั้งมโนโพกิ้งและทีมงานของเขาอย่างลูอิสเวกัสและวัสพลแก้วผลึก กับทีมงานสตาฟโค้ชชาวไทยที่มีดีกรีโปรไลเซนอย่างจเด็ดมีลาภและหนึ่งฤทัยสะทองเวียน รวมถึงอมรินทร์ยาวดำโค้ชผู้รักษาประตูฝีมือดีอีกด้วย ความสุขและสปิริตทีมที่สูงสุด นั่นเป็นเพราะการดูแลของมาดามแป้งอย่างเท่าเทียมกับนักเตะทุกคน ซึ่งเมื่อทีมสปิริตสูง ทีมเวิร์กในสนามและความเข้าใจกันของนักเตะก็ออกมาดี ในเรื่องของการทำงานในสนามฟุตบอลนั่นเอง อัดฉีดคือส่วนหนึ่งเพื่อความสำเร็จ แม้จะเป็นการแข่งขันกีฬาในนามทีมชาติ แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าเงินอัดฉีดสำหรับนักกีฬาที่ตรากตรำทำงานเพื่อชื่อเสียงของประเทศก็เป็นสิ่งสำคัญเช่นกัน ซึ่งทุกประเทศเองก็มีเงินอัดฉีดสำหรับนักกีฬาที่คว้าความสำเร็จมาได้ ทั้งในระดับทวีปหรือระดับโลก อย่างกีฬาโอลิมปิกเกม ซึ่งในการแข่งขันฟุตบอลเองก็เช่นกัน การอัดฉีดให้นักกีฬาเป็นเรื่องสำคัญที่กลายเป็นส่วนหนึ่งของแรงกระตุ้น แรงจูงใจของนักเตะทุกราย นอกเหนือจากการอยากเอาชนะ อยากสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศและอยากเป็นแชมป์ โดยการแข่งขันซูซูกิคัพในครั้งนี้ นอกเหนือจากเงินอัดฉีดจากพลตำรวจเอกดร.สมยศพุ่มพันธุ์ม่วงนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยจำนวน 10 ล้านบาท และเงินรางวัลจากสหพันธ์ฟุตบอลแห่งอาเซียนหรือ AFF อีก 10 ล้านบาทแล้ว มาดามแป้งยังอัดฉีดเงินส่วนตัวอีก 20 ล้านสำหรับการเป็นแชมป์ และเมื่อบวกกับองค์กรเอกชน และบริษัทห้างร้านต่างๆที่เป็นพันธมิตรของเธอ ก็ทำให้เงินรางวัลรวมที่นักฟุตบอลชุดนี้จะได้รับมากถึงเกือบ 50 ล้านบาทเลยทีเดียว ซึ่งเป็นเงินรางวัลตอบแทนความสำเร็จและความอดทนที่ต้องเดินทางไปแข่งขันฟุตบอลกว่า 1 เดือนเต็มร่วมกัน ภายใต้การแข่งขันแบบบับเบิลแบบคุ้มค่า แม้ว่าหากไม่มีมาดามแป้งอยู่ในฐานะผู้จัดการทีม ในการแข่งขันครั้งนี้ ด้านทีมชาติไทยก็อาจจะเป็นแชมป์ด้วยศักยภาพที่ยอดเยี่ยมของนักเตะ แต่แรงจูงใจจากการอัดฉีดก็ทำให้นักเตะอีกหลายคนมีแรงจูงใจที่อยากจะพัฒนาตัวเอง เพื่อให้ก้าวมาติดทีมชาติไทยในอนาคต เพราะนอกเหนือจากเรื่องของรายได้ ยังมีเรื่องของโอกาสในการพัฒนาตัวเอง เพื่อโอกาสที่ดีในอนาคตด้านฟุตบอล และได้ประสบการณ์จากการเล่นฟุตบอลระดับชาติอีกด้วย สมาคมฟุตบอลไทยได้คูเวต UAE อุ่นแข้งปลายเดือนนี้ แต่อาจล่ม มาโน่ชี้ ถ้าเสี่ยงก็อย่าพึ่ง สมาคมฟุตบอลไทยหาแมตช์อุ่นเครื่องช้างศึก 2 ชุดช่วงปลายเดือนมกราคม ชุดใหญ่เตะคูเวต ส่วนชุด U23 เจอ UAE แต่ส่อแววล่มเพราะโอมิครอน มาโน่บอกถ้าอันตรายก็อย่าเสี่ยงเลย สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยได้ดำเนินการประสานงานกับทางสมาคมฟุตบอลคูเวต ซึ่งเป็นหนึ่งในประเทศที่สามารถเดินทางเข้าไทยได้ ภายใต้โครงการ Test and Go เปิดประเทศของรัฐบาล เพื่อจัดการแข่งขันฟุตบอลอุ่นเครื่อง International A-Match ตามปฏิทิน FIFA Day ในช่วงเดือนมกราคม 2565 โดยจะแข่งขันกันทั้งหมด 2 นัด 27 และ 30 มกราคมนี้ที่ BG Stadium ก่อนที่จะมีการระงับเข้าประเทศแบบ Test and Go และมีการระบาดของสายพันธุ์โอมิครอน ส่วนมาโนโพกิ้งหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยกล่าวว่า FIFA Day เป็นช่วงเวลาที่สำคัญ ตนเองก็หวังว่าทีมชาติไทยจะมีโปรแกรมแข่งขันในช่วง FIFA Day อย่างต่อเนื่อง แต่ด้วยสถานการณ์ปัจจุบันที่มีโควิดแพร่ระบาดไปทั่วโลก ตนมองว่าไม่ใช่เรื่องดีสำหรับทุกฝ่ายรวมถึงกีฬาฟุตบอลด้วย ซึ่งต้องติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด และหวังว่าเมื่อถึงเวลาการแข่งขัน จะสามารถควบคุมสถานการณ์ทั้งหมดได้อยู่ แต่เหนือสิ่งอื่นใด สุขภาพของทุกคนต้องมาก่อน มาโน่กล่าวด้วยว่าตอนนี้ได้วางแผนที่จะเดินทางไปชมการแข่งขันฟุตบอลไทยลีกให้ได้มากที่สุดในช่วงสุดสัปดาห์ รวมถึงหากมีเกมกลางสัปดาห์เพื่อหานักเตะที่ทำผลงานได้ดีและเข้ากับระบบแท็กติก นอกจากนี้สมาคมยังได้ประสานงานหาทีมอุ่นเครื่องสำหรับทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน 23 ปี เพื่อเตรียมความพร้อมในการแข่งขันชิงแชมป์เอเชียรุ่นอายุไม่เกิน 23 ปีรอบสุดท้ายที่ประเทศอุซเบกิสถาน โดยจะพบกับทีมชาติสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ 2 นัด ในวันที่ 27 และ 30 มกราคม 2565 นี้ ณ สนาม BG Stadium อย่างไรก็ตามสมาคมได้มีการประสานงานกับทางสบคอย่างต่อเนื่องสำหรับการจัดการแข่งขันฟุตบอลรายการดังกล่าว